Learn Thai happily. สวัสดีครับ Hello everyone. Welcome to Learn Thai Happily with me ครูสตาง This video you are going to learn about how to say คน to describe people's personality in the Thai language. If you would like to talk to Thai friends or Thai people and you would like to talk about his or her personality, this video can help you. Firstly, I would like to tell you about the meaning of คน in English is person or people. And คน is always used with Thai adjective to talk about people's personality. The first word that I would like to recommend you is คนใจดี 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 means to be kind. ครูสตังเป็นคนใจดี เขาสอนภาษาไทยให้เราฟรี ครูสตังเป็นคนใจดี เขาสอนภาษาไทยให้เราฟรี ครูสตัง means teacher Satang เป็นคนใจดี means is kind. เขาสอนภาษาไทย means he teaches Thai. ให้เราฟรี means to us for free. คุณเป็นคนใจดีมาก ดังนั้นคุณควรเป็นพยาบาล คุณเป็นคนใจดีมาก ดังนั้นคุณควรเป็นพยาบาล คุณเป็น means you are คนใจดี means kind. มาก means so. ดังนั้น means so. คุณควรเป็น means you should be. พยาบาล means a nurse. Next คนฉลาด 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 means to be smart. คุณยายของฉันเป็นคนฉลาด เธอคิดเลขได้โดยไม่ใช้เครื่องคิดเลข คุณยายของฉันเป็นคนฉลาด เธอคิดเลขได้โดยไม่ใช้เครื่องคิดเลข คุณยายของฉัน means my grandma เป็นคนฉลาด means is smart. เธอคิดเลขได้ means she can calculate. โดยไม่ใช้เครื่องคิดเลข means without using a calculator. พี่ชายของคุณเป็นคนฉลาดมาก เขารู้วิธีแก้ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในบริษัทของเรา พี่ชายของคุณเป็นคนฉลาดมาก เขารู้วิธีแก้ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในบริษัทของเรา พี่ชายของคุณ means your brother เป็นคนฉลาดมาก means is so smart.
เขารู้วิธีแก้ปัญหาที่ใหญ่ที่สุด means he knows how to solve the biggest problem ในบริษัทของเรา means in our company. คนรวย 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 means to be rich. เขามีบ้านที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนี้ เขาเป็นคนรวย เขามีบ้านที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนี้ เขาเป็นคนรวย เขามีบ้านที่ใหญ่ที่สุด means he has a biggest house ในเมืองนี้ means in this city. เขาเป็นคนรวย means he is rich. เธอเป็นนักธุรกิจ เธอเป็นคนรวยมาก เธอเป็นนักธุรกิจ เธอเป็นคนรวยมาก เธอเป็นนักธุรกิจ means she is a business woman. เธอเป็นคนรวยมาก means she is very rich. And คนจน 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 means to be poor. ฉันอยากจะให้เงินเขา เขาเป็นคนจน ฉันอยากจะให้เงินเขา เขาเป็นคนจน ฉันอยากจะให้เงินเขา means I want to give some money to him. เขาเป็นคนจน means he is poor. พวกเขาไม่มีเงินพอที่จะซื้ออาหาร เพราะพวกเขาเป็นคนจน พวกเขาไม่มีเงินพอที่จะซื้ออาหาร เพราะพวกเขาเป็นคนจน พวกเขาไม่มีเงินพอ means they don't have enough money ที่จะซื้ออาหาร means to buy food เพราะ means because พวกเขา means they เป็นคนจน means are poor. Next คนสวย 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 means to be beautiful. เธอควรเป็นดารา เพราะเธอเป็นคนสวย เธอควรเป็นดารา เพราะเธอเป็นคนสวย เธอควรเป็น means she should be ดารา means a star เพราะเธอ means because she เป็นคนสวย means is beautiful. พี่สาวของฉันเป็นคนสวยมาก ผู้ชายหลายคนชอบเธอ พี่สาวของฉันเป็นคนสวยมาก ผู้ชายหลายคนชอบเธอ พี่สาวของฉัน means my sister เป็นคนสวยมาก means is so beautiful. ผู้ชายหลายคน means many boys ชอบเธอ means like her. And คนหล่อ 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 means to be handsome. ลูกชายของฉันเป็นดารา เพราะเขาเป็นคนหล่อ ลูกชายของฉันเป็นดารา เพราะเขาเป็นคนหล่อ ลูกชายของฉัน means my son เป็นดารา means is a star เพราะเขา means because he เป็นคนหล่อ means is handsome ผู้หญิงหลายคนชอบพี่ชายของฉัน เพราะเขาเป็นคนหล่อจริงๆ ผู้หญิงหลายคนชอบพี่ชายของฉัน เพราะเขาเป็นคนหล่อจริงๆ ผู้หญิงหลายคน means many girls ชอบพี่ชายของฉัน means like my brother เพราะเขา means because he เป็นคนหล่อ means is handsome จริงๆ means is really. Then คนตลก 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 means to be funny เขาทำให้ฉันยิ้มได้เสมอ เพราะเขาเป็นคนตลก เขาทำให้ฉันยิ้มได้เสมอ เพราะเขาเป็นคนตลก เขาทำให้ฉันยิ้ม means he makes me smile ได้เสมอ means always เพราะเขา means because he เป็นคนตลก means is funny คุณเป็นคนตลก ดังนั้นคนหลายคนชอบคุยกับคุณ คุณเป็นคนตลก ดังนั้นคนหลายคนชอบคุยกับคุณ คุณเป็นคนตลก means you are funny ดังนั้น means so คนหลายคน means many people ชอบคุยกับคุณ means like to talk with you. And the last word of today is คนเจ้ากี้เจ้าการ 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 in English means to be bossy. ไม่มีใครชอบเธอ เพราะเธอเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการ ไม่มีใครชอบเธอ เพราะเธอเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการ ไม่มีใคร means no one ชอบเธอ means likes her เพราะเธอ means because she เป็นคนเจ้ากี้เจ้าการ means is bossy ฉันอยากลาออกจากงาน เพราะเจ้านายของฉันเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการ ฉันอยากลาออกจากงาน เพราะเจ้านายของฉันเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการ ฉันอยากลาออกจากงาน means I want to quit my job เพราะเจ้านายของฉัน means because my boss เป็นคนเจ้ากี้เจ้าการ means is bossy.
These are many Thai words that you learned today. And don't forget this rule. When you want to talk about people's personality, you can use คน with a Thai adjective as a prefix in the Thai language. If you have any question about using this word คน in Thai language, you can leave your question in the comment. I will give you an answer and make you understand more. Or if you would like to learn other Thai words, you can leave your request in the comment too. I will bring your request to make video and teach you here on my YouTube channel, Learn Thai Happily for free, or you can watch my videos other platforms. So if you would like to learn Thai with me happily, you can subscribe my channel, Learn Thai Happily with me, ครูสตางค์ and click the bell icon for getting the notification of my new video. I will post a new video to you guys from Sunday to Friday to make sure that you can learn Thai with me easily six days a week. ขอบคุณที่เรียนภาษาไทยกับผม พูดภาษาไทยกับผม และดูวิดีโอผม แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
Learn Thai happily.